เออ เจกินอีหลีติเบียร์เนี่ย บ่กินบ่แล้วเด้พะนะแม่เกสรว่า เอาที่ละวัดที่ละวัดเอาแก้วมาให้ยายนี่ละ เฮ้ยเนาะ ย่ำใดก็กินย่ำใดก็กิน เบิ่งอยู่ในโทรทัศน์ก็สิบ่อิ่มบ่เต็มเลยติแม่ บ่คือตัวจริง <laughs> โอ้ยเนาะก็สิเมาสู่เท่านี้ได้บ่ละเหี่ยวใช้ส่งเนี่ย
เจ้าก็ยังเหี่ยวคือเราตัวเนาะ
เหี่ยวก็เหี่ยวโพดเหี่ยวโพดสามรอบสี่รอบ <laughs> เปียกเอเล่ ย่างกายคนนี่สลบเลยมันเถอะ เอ้ากินก็กิน
เฮ้ยเปิดดีๆนะเอ้ย
เอาเจ้าหยังเปิดซะนะ
เอาหาอันขวดมางัดก็ได้เนื้อเปิดก็ได้
ว่าติเอ้าเจ้าไปเปิดให้แน่ที่ละวัด ห้ามตัวโอ้จักเพ่งหยังแต่ข่อยก็บ่ได้ยินจักเทีย ขอกระแต เพ่งไม่ข่อยแหงแล้วโลด ไหม่ล่าสุดกับบัวรักสีดำเลย <laughs> ไม่ได้อ่ะ เออไม่ได้ไม่ได้เงิน ไม่ได้เงินก็ไม่ได้ว่าอะไรเพราะมันไม่ได้
ไม่ได้ก็ไม่ต้องเอา
<laughs> เออไม่ได้ก็ไม่ต้องเอาไม่เอาก็ไม่เป็นไร เฮ้ยมาเว้าใหญ่แต่บ่ละมันบ่ได้เนาะเพิ่นก็บ่ให้ก็บ่เป็นหยังจ้าโอ้ยคนงามเอ้ยขอเพลงก็บ่ขอเพลงไหม่ล่าสุดนะปะนะ บ่แม่นนี่ที่มาแต่ชลบุรีนั่นนะ
บ่ละ
สมุทรสาคร
สมุทรปราการ
สมุทรปราการก็ใกล้กันแล้วก็สมุทรสาคร บ่แม่นนี่ที่อยู่พินนั่นน่ะ ส่วนตัวอยู่พินอยู่สมุทรสาคร แต่กันไปคนละทางแล้วมันอยู่สมุทรสาคร เอามา สุราเรากินเมาเราเว้ามวนกินบ่เฮบ่ห้องมันเสียแปลงผู้เพิ่นทำ จะว่าเฮ็ดหยังดอกแต่ที่แรกก็ได้ เอาไปเอามาเกิดติดเราเลยแม่ <laughs> ไปบ้านใดก็ต้องกินบ่กินบ่แล้วมันสิล่าลงห่านกะช้างต้องเฮ็ดให้เบิ่งซะก่อนพะนะ เอาไปเอามามันก็เป็นสิแล้วเห็นเราเห็นเบียร์บ่ได้น้ำลายไหลสมปากสมข้างบ่ซั่นละ ย่านสิกินถึงร้านเดียวกันกับเฒ่าเหี่ยวใช้ส่งอยู่ <laughs> จักไผเป็นไผล่ะบัดเนี่ย สุราเรากินเมาเราเว้ามวน กินบ่เฮบ่ห้องมันเสียแปลงผู้เพิ่นทำ โอ้ยจะมันไปลิ้นฮอดสารคามบุติมาโดนคักแต่ จะไปเอาโควิดใส่เด้อ ว่าแบบเป็นโค้ยอายทอแขนน้องกะบ่ยาน <laughs> อันยังมันเสียงมากคือไก่ตีเถอะ
ใหญ่เจ้าเห็นบ่นั่นแม่นางเห็นบ่นั่น สาวน้อยเพชรบ้านแพงเขา น้องสาวใหญ่หมอลำอรสาแสงเพชรนี่
เอาตีแม่ ค่ะสวัสดีค่ะ
ผู้สาวบ้านแคนผู้สาวบ้านแคน
ผู้สาวบันแทน
บ้านแคน
แท่นใดอีก
แคนใกล้ๆบ่แทนนี่นี่ฝากไปนี่
แท่นน้องเรือน่ะ แท่นใดอีก
แทนนี่
เออแท่นกับแท่น <laughs> แต่ว่าแท่นใดอะมา โอ้ยเนาะ เอามาพอเป็นพิธีมาการแสดงซื่อๆอันนี้มันโมเมนต์เบิดเป็นขวดพุติน
เอาพอเป็นพิธีไม่สมบทสมบัติเจ้าเป็นบ้าที่กินอมสอมอมมันสิไปเมาอีหยัง
มันสมคักสมแน่อะไรมันส่งใช้ไข่ โควิด
เอามันหัวสักหัวขวบหมดไปหยัง
โอ้ยกระโจกแก้วเนี่ยดีกับเอามาอันนี้ขวดปาดดักตัวนี้ มันก็โพดโพดเนาะ
เอากระ ปาดออกกระสมมุติเป็นแก้วเอิ้นแก้ว
แก้วสตี้อยู่บ้านข่อยก็เอิ้นโป้งใส่เงี้ยขี้กระเดียน สั่ง
เอาใส่ใจกินเอาแต่บ้านแม่นบ่ล่ะ
โอ้ยเนาะ จัก
เจ้าเป็นผู้ยาผู้ยิ่งมันสิเป็นแต่กินบ่ล่ะยาย
นั่นละถามนี่แม่เกสรโลด
ขนาดเท่านั้นยังกินจะว่าหัวโลกหัวหล่อนเนาะเป็นได ย่ำเบานะอีพอเฮาสิกินเหล้ากินเบียร์ข้าเจ้าสิบ่แตกหนีเบิดติผู้เบาผู้แพ้ว ย่ำย้อนย่ำยังใจใส่ดนตอกดนตรีจังสิมันก็สิบ่เหม็นเบิดติกินตนกินโตน้ำงามตีนงามมือสิก็เหม็นเลยและก็ทำให้ เหม็น
บ้าเอ้ยเว้าไปทั่วทีบทั่วแดนกูช่างช่าง เจ้าบ่เห็นติพุ่นพุ่นพุ่นนี้แม่เกสรกับคณะเพื่อนพุ่นกินตั้งแต่มื้อวานนี่เท่าเดี๋ยวนี้พุ่นเหลืออีกเป็นลังพุ่นเจ้าบ่เห็นติพุ่นมีแต่ผู้ยาผู้ยิ่งกินคือบ่เห็นเพิ่น เหม็น โอ้ย
เอาแม่นแล้วเจ้าบ่แม่นผู้ดมแม่
ไผดมเลย
ตุ๊กไข่พี่แล้วล่ะ
<laughs>
ถามพอแสงเบิ่งถามพอแสงเบิ่ง
แม่นติพ่อแสง <laughs> เออพนาทางนั้นก็ได้ว่าจะเป็นยอมรับครับ ของเหม็นกินนี่มีแต่หึงกับประแดกนะโยม
เอาละนะก็ได้
น้ำทะเลเข้มไปหอดมือใดหึงกะสิเหม็นไปหอดมือนั้น
โอ้ยหัวจักแล้วละ
จักละย่านซุ้มบ่มีหีบ่หูจัก อันบ่พอแสง <laughs> อือพนะทางนั้นก็ได้ โอ้ยเนาะ สุราเรากินเมาเราเว้ามวนกินบ่เฮบ่ห้องมันเสียแปลงผู้เพิ่นทำ คาถากันเมาข่อยมีคันชักข่อยเมาเด้
เอามาใส่ใหญ่
สุรินทร์พุ่นน่ะของเขมรพุ่นน่ะ
โอ้มันเป็นฟองมันบ่มีน้ำแข็งตัวใหญ่เอาน้ำแข็งจากสองก้อนบ่
บ่ต้องน้องน้ำแข็งบ่ ข่อยบ่มักน้ำแข็ง บ่น้ำแข็งเฮ้อเขายังมาข่อยบ่มักน้ำแข็งข่อยค่อยแข็งมักอยู่ สั่ง แต่ว่าอันมายืดหัวส่งอยู่นี่ข่อยบ่เอาเด้อ เป็นแต่สมเป็นแต่เฮือนให้
ใหญ่มายืนเฝ้าเจ้ายุคข้างหันนี่เด้นี่
โอ้ยหากูวันไปใส่ยืนอยู่รอมองขึ้น
มาแล้วเราจะมา
อยากขึ้นเด้อลัดไว้เด้อ อามังเอ้ยก็ว่ามันหลวงพ่อสิมาหยังเห็นแต่หัว หมอกกอกหมอกกอกอยู่ ผู้รักษาการรักษางานออกไปเมียโอ้ย หัวซักลงหันอีกแล้ว โอ้ยเอาไปซะเอา มันจะถือล้านเดียวกัน โอ้ยเนาะ
ถือล้านเดียวกันก็บ่เป็นคือเล่าดอก
เดี๋ยวก็เสียคาถาก่อนสั่น
เสียคาถาก็จะว่าไม่ได้เสียคาถา
กันเมาไว้ นั่นก็เช้าเป่าเลยบักซึนวืน
แล้ว
บ้าติมาเป่าแค้นสักคาถาจะเล่นจะเล่นอยู่มันจะค่อยเสียกบ่หู
เฮ้ยเขามือตากบนี่นะ
สร้าง ยกสองขาหน้าขึ้น
พนมมือ
พนมมือนั่นละ อีสมิงงำเงียบปิดบ่เก็บมันเหย ไผบ่เคยมันเมากินบ่เศร้ามันห่างอยากบ่อยากกูก็สิกิน บักเลี้ยงติ่งลิง
โอ้ยบักใสติงลิง
มื่นบ่ตาเลี้ยงบ่นี่
คาถาของพระวาเนาะ
เลี้ยงให้ใส
เลี้ยงเออเฮ้อซะตัว
เลี้ยงเฮ้อน่ะหลวงพ่อ
เลี้ยงอ้อยห้อย
อ้อยห้อยอันนี้น้อย
เลี้ยงไอ้ไห้
ขี่แน่น้อย บักเลี้ยงติ่งลิงน่ะมันถือแล้ว บักเลี้ยงติ่งลิงมึงจะสิงตากูหันกูลุกขึ้นได้กูสิไงข้อมึงอีสมิงเงียบโอมสะหอม เอาตายก็จะฆ่าตะเว้ากันกูก็ว่ามันลบแล้ว
ของเจ้าน่ะ
มัน
ออกไปพุ่นนะยับออกไปพุ่นมันสิตาย
มันถือตาเจ้า
มันถึกตา ทางบางๆบางๆพุ่นหัวโลนๆหลอนๆพุ่นยังเป่าให้เราใส่
ไปบ่เห็นเอามาใหญ่เซ็ตให้
กระปุกอยู่ต่ำๆเอาไปใส่หัวผู้ใส่ได้นี่ไงมันบาปดิมันแขนพระบ่เด่น
แขนพระ มันไม่หลวงพ่อสิกหนีหรอกติสิ
ไม่บาป
มึงเอ้ยหลวงพ่อเดียนใช่ตอนนี้
หลวงปู่เหรียญใช่รุ่นแรก
โอ้ยคนซีมกัน
โอ้ยเนาะ มันสิตายสิมันเป่า
โอ้ยล่ะเฮ็ดมาหยังให้มันเป็นฟ้องคักกว่านี้
อันนี้กันแน่เขามาตายอย่างดอกยับออกไป
เป่าเท่าไรแห่งเป็นบัดนี้
กิน เรากินเนี่ยนะ
โอ้ยขมให้
โอ้มันผมจะไปยิบแม่
พี่
ให้โบกยังไงให้เราโบกยังไง
นั่นน่ะ
บอกเรา
โอ้ยเนาะโบกไง
กินโบกยังไงมันจังบ่ขม
ที่
ปิดปากไว้นะ
อื่น
อ้าปากแล้วกินว่าอ้าปากแล้วอื่นมัน
อื่นไปเดี๋ยวนี้ อ้าปาก
เอาละโอ้ยเนาะ
เอาอีกเว้ย
อีกโบกนึง
มันกัดขีดเสลดลงคว้าอึด
อ้าด้วย
ไปจับข้อยเหี่ยวมาพัฒนาหอดมือ
โอ้ยจะนอนกินเดียวก็พอแสง ซื้อไว้โอ้ยเนาะ พอแสงกินมือเจ้าก็เป็นคือกันละกับเขาพอ แสดงว่าเจ้าไปจับข้อยเหี่ยวคือกัน จัวละเรากินเมาแล้วเอามวน เอาก็คือเป็นอย่างสี่บัดนี้ กินสองโบกหนึ่งคือเป็นหัวห้อนท้องวาบวาบ หืเนี่ย บ่ออกห้อนแตะท้องมันออกห้อนห้อน หามึงเอ้
เจ้าเมาตัว
ย เมาจังไดเด่นภาษาสองโบกหนึ่ง
นั่นละบ่ได้กินโดนน่ะ
ขึ้นหอดพ่อหอดแม่กูเด้
การเริ่มแรก
เขาก็ว่ากินแล้วมวนค่อยคือกินแล้วไห้มันนี่ ตัวละเรากินเมาแล้วข้อลง มึงเตี๋ยกูวะหัน
เว้ยเนาะ
เว้ยเมาอะไรอะไรเนาะบัดนี้เนาะ
จัดลงสามสี่กงใจกวงดังน้ำของ โอ้ยเนาะ สร้างหัวมันตัวภาษาหีบ่ได้ซื้อพ่อบาทดอก
จะสึงหูสูงหลายเก่งอกเก่งใจยี่พอเขาแน่เทิกพอแสงเทิกพอข้ามกวางผุนเจ้ากระยันก็เจ้าค่อยแยงใส่เจ้า
ว่าคำกวางค่อยไงน่ะ ว่าเป็นหยังดอกรุ่นนั่นขายตองแล้ว
เป็นยังขายตอง
แม่นหยังขายตอง
ขายตองก็สิคล้องตายไปจะตุ
ดูถูกแล้ว
ไม่ได้ดูผิดจักเทียได้ล่ะ ส่วนละเราป้า ดสองอมจะได้ไกลสิเบิดเลย
โอ้ยเนาะ
โอ้ยเนาะ จัดร่องสามสี่กงใจกวางดังน้ำกวาง หึว่ามันคนเมาติบัน เที่ยวหีออกทั้งหน้าทิลีทิลีจังซี่บัน เกิดหักพี่หักน้องเว้าต่อยหักวาจา ท่านมาเสียงดีเถอะ <laughs> มันเป็นยาติ
ยากัดสะกิดขี้ขเลด
กัดจัดเลดมันถึกแล้ว
นั่นละที่แรกเจ้าบืนกังจังกังจังอยู่ในเสียงมันหลายมือหลายเว้นมันฝาด กินล่องสองอมเสียงใสปิ้งออกพากพากเลย
เสียงดีเนาะ มันเป็นหวานเป็นยาแต่ที่จังเสียงออกพากๆเลย โอ้โธมันเป็นตะกินอยู่สุดจัง เกิดหักพี่หักน้องเว้าต้อยหักคอจา ว่าแม่เจ้าของหัวคือเจ้าบ่เคยเห็นเนาะ เพราะว่ามันมีทุกเทปมันตัว <laughs> เห็นผู้ชายไก่มาอุ่นคออยากขอเว้าเห็นผัวเขาห้างไม้ไก่มา งามสง่า วุ่นเนาะ <laughs> กันเหล่าสวงละยำหาย มาพี่ข้ามกองคุยใหญ่
พี่ไอ้ครับกวางสิ
อุ้ยขอบคุณหลายๆว่าอายคุยใหญ่เพิ่น <laughs> อันแม่นี่หลีเตียความกอง ว่าจะเห็นยังวะ <laughs> กูบ่ชนดอกกูเห็นหีสำเห็นบาดพยักละบ้างนะ ผู้ชายตายหมดบ้านว่าเสียได้ทั่วเหล่าเฮีย
เจ้าเมาได้ใหญ่บ่
บ้าที่เมามาใช่ประชาชนนี่หนึ่ง ผู้ชายตายเบิดบ้านว่าเสียได้ทั่วเหล่าเฮียกันได้ตกหมู่เหล่ากันได้เข้าหมู่เบียลูกกับผัวอยู่บ้านลูกกับผัวอยู่บ้านสิกินขี่สร้างแม่มัน ขอเสียงสนับสนุนหน่อย เป็นไง สาซุ่มบ่ใช่ซื่อๆภาษาผัวจะไปว่าน้ำมันหลายความ มันเว่ามาบ่ดีให้มันได้สีปวงเลย
สีป้องแล้วมันหัดดีอ่ะ
อัดดีสติเสียนสิต่ำข้อมันเลยละ ย่างเดือน11หอมกินกวางทอง เนี่ยมึงก็ ย่านกูจะกายคนได้เด้อ ออกหน้ากูที่รีที่รีเนาะมึง ค่ารถมึงก็บ่เสียซอยกู บอกนั่งหลังมึงก็บ่นั่ง นั่งหน้าเตียดเป็ดเตียดเป็ด มึงว่าหยังเกาะ มึงอยากซื้อพ่อใหญ่แสงว้า เงินเตี่ย20เก่าคือเก่าละ มาหาอันนี้ละ <laughs> ว่าให้มาหาหน่อไม้หรอก อย่างเดือน11หอมกินกวางทองแน่แน่มึงอย่า แว่ใส่พ่อใหญ่คำกวางเนอะ
โอ้ย
มึงหาหมองตายที่นั่น พอเดือน12เวียนจากกวางทองไปเป็นแม่กวง พอถึงเดือนยี่แม่นางทีเนี่ย เอาจากก่อนได้ไหม วิสกิมันจะบอกแล้วว่าจะให้หมอแค้นว่ะ เสียงแค้นมันขาด วิสกี้แล้วก็เริ่มถอยลงตกเดือน3เล่าข่าวเล่าลงแห้งคอตลอดยาดอง พอเดือน11พี่ให้สัญญา ชวนหอมกินหมา วันตาหอมกินไม่ลง
ไม่ได้ชวนจักเทียดอก
พอถึงเดือนยี่พี่ชวนกินขี้หอมก็กินไม่ลงเหตุไฉน น้ำใจพี่ชายช่างกินลงทั้งหมาทั้งขี้ บักที่ละวัดนาแหลมึงสิสัวก็แม่มึงสิ
เมามาแล้วเว้าอะไรอะไร
กินช่วยเฮาเนี่ยเชียว
โอ้ยเจ้ามาเซียวใส่ดอก
ไปทั่วที่ทั่วแดนนี่
เซียวจังไดลูกเต้าน่ะน้องนุ่งตัว
เอาเว่าอยู่ดีๆมึงบ่อยากเป็นเจ้าก็กูติ
เอาแล้ว
เว้าอะไรอะไรไปทั่วที่ทั่วแดน
กูจะตีนหยุมเหนียงมึงสิลงนี่ซ้ำเด้อ
เป้านักเลงตำนาตำหลังคุย
โอ้ย ไม่ได้คุยดอกโอ้ยแม่นเพิ่นบ่จ้างบ่ก็บ่อื่นแนวเฮ็ดอยู่เฮียน
โอ้ยมาคุยแท้นอ
มือก่อยเปิดอู่พุ่น
กูยังใหญ่
อู่เลี้ยงหลาน เอ๊ะ น้าก่อย200ไร่พุ่นเด้อ เอ้ยบ่มาล้ำก็บ่ได้อึดได้อยากปานนั้น อีหลีพอสิเว้าให้ฟัง ขาย
200 ไร่
ถ้าขายข้าวปลาล้านซื่อๆก็ได้200,000พุ่น
ใส่เบิดไปใหญ่บัด
ใส่บ่ทันเบิด
ใส่หยังใหญ่
ใส่หนี้เขาพุ่นละ โอ้ยเอาไว้จ้ะ
เอาไว้เอาไว้
มันบ่แซ่บ
แน่ๆมันสิล่ำมาได้มา
แนวบ่ดีนั่นน่ะ
จังว่านั่นล่ะมีลูกบอกลูกมีหลานบอกหลานนะแม่ซื้อนมซื้อเนยซื้อน้ำโคกน้ำสไปกินแซ่บกว่านี้อันนี้บ่แซ่บบ่แซ่บ ขายก็ขายแพงแพงน้ำล้านน้ำหนาห่านหมอลำก็หลาย70 80บุเด้บ่ขายถือๆเด้ แล้วมาขวดละบาทกว่าก็บ่ซื้อเด้แม่ แซ่ๆคือเหี่ยวข้วยล่ะ
โอ้ยเนาะเอามาไว้ซะเอาไว้
บ่ดีก็มาไว้เอ้ย
เฮ้ยมันเห็นเมียอยู่กลางทางข่อยก็บ่เอาเด้เด้แซ่บก็ใครแน่
เอามาไว้ซะเอียนสิเมา
มึงอย่ามาหลอกที่กูอย่ามาหลอกที่กูบ่ได้สีกูดอกว้า คิดก็จะปวดหัวคิดก็จะปวดหัวคิดก็ยังคิดไม่ออก คิดก็จะปวดหัวคิดก็จะปวดหัวคิดก็จะคิดไม่ออก มึงอย่ามาหลอกที่กูอย่ามาหลอกที่กูบ่ได้สีกูดอก มึงบ่ได้สีกูดอกเพราะว่าหิวกูขาดกางเกงในมึงอย่ามาหลอกที่กูอย่ามาหลอกที่กูเฮ็ดให้กูยาม เย้เย้เย้ โอ้ยเนาะขึ้นหอดความเก่าความหลังตอนไปเป็นกะลีอยู่พัทยาเด้อ
โอ้ยเนาะมึงไอ้มันไปเปิดร้านตำบักหุ่งมันแม่น
ว่าละอาชีพเก่า กันว่าค่าโควิดก็สิไปอีกอยู่ นี่มันเอาใจคนยากจ้ะว่าบ่กินบัดใดก็บังคับให้กิน เอาละ มันจะคือบ่ใหญ่หวด <laughs> เอาเจ้าจักอยู่ที่บ่ใหญ่หวดเจ้าคือหัวก่อนข่อย <laughs> บ่ใหญ่หวดตั้งบ้านลาดพุ่นแม่ พ่อใหญ่นี่สำคัญเด้อแม่เมาตลอดรายการ24 ชั่วโมงเด้อผู้ใดไปล้ำนี่นาห้านนี่กวนเลยเต้ยเลยมาล้ำเต้ยเลยบ่น่ะ เต้ยอย่างเดียวว่าซั่นมื้อนั้นข่อยไปล้ำละแม่สั่งข่อยติวัดข่อยเต้ยเห็นเลยแต่3 ทุ่มฮอด6 ทุ่มเลย พอยังหวดฟ้อนเฮียแตกอย่างตายฟ้อนเบิดฮอด6 ทุ่มบอกหมอลำหยุดหยุดเลยหมอลำหยุดเลยหมอลำหยุดเดี๋ยวนี้พ่ะนะข่อยว่าเป็นหยังล่ะพ่อหมอลำเจ้าว่าลำแม่มันแบบใดบ่ปล่อยให้พ่อไปเหี่ยวจักเทื่อ พ่อปวดเหี่ยวจนค่อยแกนคอลอด เดี๋ยวให้พ่อไปเหี่ยวจักบาทกันนะ
ไปหวัดไป
ทางไหนบ่มีคน
พูดทั้งพูดทั้งพูดไปหวัด
บอก ถือเด้อ
ทางผุนทางผุนใหญ่กำแพงไม่ผุนใหญ่หันหน้าเข้าฟ้ารถ พอยังหวดผุนย่างไปอีก ย่างไปอีกทางสันคู่ผุนน่ะ ไป เหี่ยวซ่ากันกับเท่านั้นละย่างไปอีก <laughs> จึงจะ จึงจะจึงจะจึงจะ จึงจะจึงจะวนทั้งย่างทั้งจม โอ้เหี่ยวใส่ส่งซะเนาะนั่นละนั่นละมองนั่นละหัวเสียบ เหี่ยวบ่นี่
พูดอ่ะทั้งเงียวทั้งจม เงียวคุยความ เสียงยังเลยนี่
ยังตด
โอ้ ดากเอี่ยม
ยางมาทั้งพี่สิไปบืนขึ้นไปยังโน้นบุญ ยางมาอีกจึงจะจึง <laughs> มาสอนคือไตปอดใช่ไหม จึงจะจึงจะจึงจะเสใจเสขวานาสองหลังสามจึงจะว่ามาคือพญาเจกใช่ไหม เฮ้ จัก
เอามาคือทวงเงินกูเตะบัดนี้ กูจักตัวนี่เลขว่าท่านได้จ่ายอยู่ไหม ต้องให้ถามเช้าถามแรงอยู่ เออยันกัน ย่างกลับมาได้สองก้าวขาส่งเปียก ว่าเกิดขึ้นพ่อตอนนี้พ่เปียกแต่ขาส่งเปียกหมดทั้งสองขาเลย ขาส่งเปียกเอเล่ออกห้อนขาพั่มบัดพอยังหัวเอามือตบเปะขึ้นมาดม บักหมาตัวใดเหี่ยวใส่ส่งกูวะ ส่งมันก็ส่งกูอยู่นะแต่ว่าเหี่ยวบักใดมันอยากกินเหล้ามันก็บ่บอกกูมันสิขวดโต้โต้ดาดบอกกูสิซื้อสู่มันกินมันมาเหี่ยวใส่ส่งกูได้จังได๋ มันบ่แม่นเหี่ยวผู้อื่นดอกก็เหี่ยวเจ้าของละ ผู้ชายเมาถึงขนาดบ่จักหำจักค่อยเด้ <laughs> รุ่นนี้ล่ะ เอ้ยย่างเข้าไปว่าสิไปเหี่ยวหวดสิบจากมือใบใบใบจกหาค่อยออกมาเหี่ยวว่าพ่อค่อยพ่อหำว่าแม่นค่อยออกมาเหี่ยวเจ้ย คือกันนั่นละ <laughs> เหี่ยวเหี่ยวเร็วๆจังออกหาก้อนขาส่งบ่นะโอ้ยเอาละ มาลำมานี่กูสิไปนอน <laughs> อีแม่ว่าให้ทำทาเบิ่งแหน่เด้อมันทำทาไปจังสิเบิดเป็นขวดพุ่น มันกกลิ้นแข็งล่ะติ <laughs> เหี่ยวพ่อกันกับคนหนุ่มนั่นแน่ๆมึงมาใกล้เด้อถือตีนเด้อพุ่นนะ <laughs> กกลิ้นเพิ่นแข็งเพิ่นเว้าบ่ถือความว่าเดี๋ยวแท้ขึ้นเฮียนผู้ใหญ่บ้านก็ตีเอาขาคุ้มตาแหล่เว้ากันจังว่าแม่พ่อย่านเหี่ยวมันมาฟงใส่ตีนพ่อพ่อเลยว่าถือตีนเด้พ่อว่าจังซี่ จังได๋จังลูบตีคุ้มตาบ่เลย <laughs> อันใดแท้แม่นเมาย่านเหี่ยวถือตีน เอาละบัดนี้ โอ้ยสมควรแล้ว <laughs> ว่าก็จังเจ้าภาพเฮ็ดข่อยเมาอีหลีเด้บัดนี้ อ่ะล่ำจังน้อยบัดนี้ บ่เมาก็บ่คือเก่าล่ะบัดนี้ เมาซ้ำนี่หาสิบ่คนตายเบิดบ้าน <laughs> เอามาขัวเขาก่อนเพลงเพื่อชีวิตซะก่อนน้องแม่นาง ฮะ จ้ะ หัวเผลอเจอกัน โอ้ค่ะ ขอบคุณค่ะคุณแม่แม่นาง จ้าจ้าจ้า ขอบคุณค่ะอีแม่ จ้าหมอแค้นรับรางวัลนะมีแม่เฮาเนี่ย วันไหนพี่ว่างว่างแวะมาบ้างหน่อยเป็น ไร ให้เห็นใจคนคอยผู้ห่วงหาน้ำอาย บอกขอหลายเดือนหนึ่งมาเพียงครั้งบ่มีหวังใดหรือไป แก้วใบเก้าจ้าขอบคุณค่ะคุณแม่ ถึงบ่เป็นเมีย ใหญ่ก็มีตำแหน่งน้อยก็มีอาย นั่นดังกันเด้นอ เด้อชาย เด้อ ขอเสียงคนโสดหน่อยแล้ว โสดเบิดบ้าน ฮอดบ้านแฮดกะโสด เอาหลานไปผู้ใดเอาไว้ละบัดนี้แม่ข้าวหอม โอ้ฝากเขา เห็นใจฉันบ้างบ้างไหมสักวัน ขอเวลาให้ฉัน บ้างได้ไหม แม่มาเยี่ยมเยือนให้เป็นกำลังใจอย่าตัดเยื่อใยไปลับและไม่กลับมาเป็นห่วงหน้าตาหรือปัญญากักตัว พอทุนหัวจึงไม่ยอมเห็นหน้าให้ฉันบ้างขอเพียงบางเวลาหนึ่งเดือนผ่านมาค้างสักคืนก็ยัง ดี ขอบคุณช่อง65เด้อ ในชวการ ยาทิพย์เกสรอย่าลืมได้มีทิพย์เกสรปวดขาปวดแข้งมือเศร้า กินทิพย์เกสร เป็นอย่างพี่มาป่ามาปล่อยเป็นอย่างพี่มาป่ามาปล่อยให้น้องคอยจักบ่ได้สิพอ สิพอทางไอแม่มาจากพ่อหน้าผัวเพิ่นอยู่ตื่นสามารถถูกระบุเรื่องแฟนสาว รักผัวเขาแสนเศร้าดวงใจ จะทำยังไงเมื่อมันเป็นไปแล้ว แอบขโมยเขากินเหมือนแมว สิ้นวีแววปลายางไม่มาค้างคืน ดึกดื่นฉันนอนซบเซา ป่านนี้เขาต้องกอดเมียกอดลูก รู้ดีว่าเราทำไม่ถูกแต่ความพันผูกนั้นมันยังฟัง ใจ มาพอยและดีใจน้ำแน่มาพอยและดีใจน้ำแน่ตั้งมาแม่พอได้ทางเดินเดินยังมันหน้าไอ้นี้น้องผู้นี้ยังอยู่บ่ทันแต่ถึงบ่มีศิลาแห่ลำมองกันบ้าง วันวางนั้นมีบางไม่ที ให้ฉันมีสิทธิ์บางเป็นไร ถึงเป็นน้อยก็ไม่แปลกใจไหม รักและพอใจ เรียกว่าเมียเหมือนกัน ความสำคัญฉันยอมรวมตัวใครว่าชั่วรักผัวชาวบ้านทนอดกลั้นอยู่ยังทรมาน ถูกประจานเมียน้อยก็ยังคอย ผล แม่ซาก็เห็นฟ้อนแล้ว แม่ดวนก็เห็นฟ้อนแล้วว่าท่านเห็นแต่แม่ไล่นั่นล่ะ <laughs> ลุกขึ้นได้ไหม หัวใจวุ่นยำนอนมาเวหัวใจวุ่นยำนอนมาเวอุกจะได้อุกก็บ้านเพิ่นวางเพิ่นวางสิมีบางบ่นออะไรแต่รอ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 ได้แต่รอรอแล้วรอเล่า นอนรอผัวเขา มันแสน กลุ่ม ใจช้ำคำชะโนดแก้วใบเก่าจ้า เดี๋ยวทำบาปบ่ลงจัดต่อกันไปเลยเนาะกิ๊กเนาะ